เอาล่ะสวัสดีคนเลี้ยงผึ้งทุกท่านกันด้วยนะผมนะ แล้วมันก็มี Festive Gift โผล่มานะโอ้ยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลย ก็ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับตามชื่อคลิปเลยนะ ผมจะมาเอา Gummy Mask ให้ได้ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่าเราน่าจะพอมีวัตถุดิบพออยู่นะผมนะ ตอนนี้เอาจริงคือตอนนี้ผมยังมีกาวเอ้ยไม่ใช่กาว ผมยังมีกาวหรือว่า glue เนี่ยยังไม่ครบนะคือมันต้องใช้ 250 อันใช่ไหมแต่ผมคิดว่าผมน่าจะทำเอาได้อยู่นะคุณผู้ชมนะ เพราะว่า ผมลองไปคำนวณตัวแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะเอาได้อยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะผมนะ ในว่า ใน Gummy Bear Land ตรงนี้นะผมนะ นี่เลย นี่ ขาดอย่างเดียวนะผมนะ glue 250 อัน นะครับคุณผู้ชม ส่วนที่เหลือนี้ก็ผมได้หมดแล้วนะครับ เงิน 5 billion honey ก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มี 6 billion ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ เราจะมาใช้ตรงนี้ก่อน อ้าวยังใช้ไม่ได้เหรอ โอเคเหลืออีก4นาที โอเค ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ถ้างั้นเรารอไปก่อนก็ได้ โอเคมาคุณผู้ชมมันน่าจะเอาได้แล้วตอนนี้ นะครับสำหรับ Glue Dispenser โอเค ก็ปีนแล้วก็ทำการใช้ Gumdrop โอ้โห5วิโอเคโอเค 3 2 1 และนี่แหละครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้มีประโยชน์มาก กดใช้ ฟาร์ม นี่เราจะได้4 glue นะผมนำมาฟรีๆเลย แถมไม่พอเราจะได้อันนี้ด้วยนะผมนะ เราจะได้ unlimited gumdrops นะคุณผู้ชมนะ เป็นเวลา3วิ เอ้ยไม่ใช่3นาทีนะ โอเคพูดผิดตะกี้แล้วผมนะ นี่สมมติว่าถ้าผมใช้ gumdrop เห็นไหม มันจะยังอยู่เท่าเดิมนะผมนะ คือเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราสามารถใช้กูได้ฟรีไม่จำกัดนะผมนะ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะคุณผู้ชมครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่เวลาเนอะ เราผมนะสามารถที่จะคราฟกลูได้นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งความจริงคือหลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละนะคุณผู้ชมแล้วผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เนี่ยผมนะ เราจะมาคราฟกลูกันเลยนะผมนะตรงนี้ อยู่ไหนวะ น่าจะผ่านแล้วมั้งตะกี้นี่กลูใช้ gumdrop 50 อัน กับ Royal Jelly 10 อัน ผมจะคราฟมา 10 อันนะคุณผู้ชมนี่10 อัน แล้วก็กด confirm จากนั้นเราจะต้องรอเวลาใช่ไหม50 นาที แต่ว่าเราไม่ต้องรอ speed up เลยนี่ เรียบร้อยคุณผู้ชมนะ เพียงเท่านี้ เรานั้นก็มี glue ครบ 250 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมนะ ที่เรานั้นจะซื้อหน้ากาก Gummy Mask นะ ว้าวสุดยอดไปเลย มาคุณผู้ชมเราไปซื้อกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะ นี่เลย Open Shop Gummy Mask ราคา 5 billion honey 250 glue 100 เอนไซม์ 100 oil แล้วก็ 100 glitter ซึ่งมันเขาบอกว่ามันเป็น the official mask of a gummy soldier เป็นหน้ากากสำหรับเป็นหน้ากากของเหล่าทหารของกัมมี่นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งมันก็จะบอกนะผมนะว่ามัน stat ของมันเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง มันคือมันมีอะไรบ้าง ซึ่ง stat มันเนี่ยคือมันมีอย่างแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ passive ก่อน passive มันมี 2 อันนะผมมันมี coin scatter ซึ่งการแต่ว่าไอ coin scatter เนี่ยคือเราจะต้องมี honey mask ก่อนนะผมนะ ไม่งั้น passive นี้เราก็จะใช้ไม่ได้ และหนึ่ง passive ที่ผมน่าเห็นว่ามันน่าสนใจมากคือ Gummy Mock นะคุณผู้ชม คือเราสามารถกลายเป็น Gummy Bear ได้เหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ส่วนที่เหลือก็เป็น stat มากมายนะผมนะซึ่งก็ช่างมัน มากด craft กันเลยดีกว่า 3 2 1เย้ Gummy Mask เย้ เย้นี่ Gummy Mask เลยนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับนะ ก็ตามนี้เลยนะคุณผู้ชม stat มัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามี Gummy Mask เนี่ย เราจะสามารถคุยกับ Gummy Bear ได้ นี่เห็นไหมครับ เขาจะไม่ฆ่าเรานะ แล้วเราสามารถมากด E เพื่อคุยกับเขาตรงนี้ได้ มากด E กันเลยดีกว่า Gummy Bee กับฉันเนี่ยก็ได้ทำการเฝ้ามอง progress ของนายมาตลอดเลยเนาะ ตอนนี้นายก็craft หน้ากากได้แล้ว และตอนนี้นายก็ได้เข้าสู่เส้นทางของความของ Gummy Soldier เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการตัดสินเป็นทางเลือกที่ดี Beekeeper เอาล่ะ ต่อไปนี้ก็พิสูจน์ตัวเองกับฉันนะ เหมือนอันนี้มันน่าจะเป็น dialogue ของใน Gummy ไม่ใช่ในช่วง Beesmas แต่มั้งคุณผู้ชมโอเคเขียนอ่านแล้ว โอเคจ้ะเนี่ยผมนะ โอเค ผมเอาว่าผมจะไม่อ่านแล้วนะไม่ใช่ผมจะไม่แปลแล้วนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าค่อยๆไป นี่จริงๆด้วย แสดงว่าใช่ครับ อันนี้มันเป็น quest dialogue ของ quest ไอ้นี่ครับผมนะ มันคืออะไรนะ ของ Beemas แล้ว what ทำไมมีฝูงผึ้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้มันคือฝูงผึ้งของผมเหรอคุณผู้ชม อ๋อ คือประมาณว่าคือถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในGummy Bear Land เนี่ย คือฝูงผึ้งมันจะแบบเหมือนค้างอ่ะคุณผู้ชม อ๋อ Beacon อันนี้เนี่ยนะ มันก็ต้องใช้กูที่เยอะมากเลยนะที่จะ activate ได้ นะ แล้วนั้นก็ต้องฆ่า Puffshroom เยอะที่เยอะด้วยเหมือนกันนะ โอ้ยพูดมากเลยจ้ะ เอ้ได้แล้ว Gummy Bear Good Years Beacon ก็นะ ผมไม่ทำนะคุณผู้ชม ผมไม่ทำนะ ผมไม่ทำไอ้ตั้งแต่100 billion กูแล้วนะคุณผู้ชมนะ ผมไม่ทำนะคุณผู้ชมครับ ฟังนะ ผมไม่ทำ แล้วถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งล่ะ A New Year Good Year ปิดกัน โอเคมาเดี๋ยวผมต้อง reset ตัวละครก่อน คือมันเป็นวิธีเดียวที่เราจะออกจากที่นี่ได้ ตอนนี้ผมนะ ผมก็เหลือเงิน1 billion นะคุณผู้ชม ซึ่งสิ่งที่ผมคิด ไว้เป็นสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี่ย ก็คือ ผมอยากจะได้ Gifted Basic Bee นะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าการที่เราจะได้ Gifted Basic Bee เนี่ย คือมันมีหลายวิธีนะคุณผู้ชม มันมีทั้งหมด3วิธี วิธีแรกคือเอา Star Treat ให้มัน ซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมจะเอา Star Treat เนี่ยไปให้กับพวก ผึ้งอีเวนต์ให้หมดก่อนครับ แล้วผมค่อยมาเอาแบบพวกผึ้งธรรมดาอะไรประมาณนี้ครับผมนะ อีกหนึ่งวิธีนะก็คือเอา อาหารที่มันชอบกินเนี่ยยัดเข้าปากไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ ทีนี้มันก็จะมีโอกาส1ใน 14,000 นะครับที่มันจะกลายเป็น gifted นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ Sunflower Seed ทั้งหมด 14,000 อัน เพื่อที่จะทำให้เจ้าหมอนี่ให้กลายเป็น gifted แต่อีกวิธีหนึ่งน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายสุดนะคุณผู้ชม ก็คือโดยการเปิดไข่ Basic Egg ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ ใช่แล้ว คือการที่เราเปิดไข่ Basic Egg เนี่ย มันจะมีโอกาสอยู่นะผมนะ ซึ่งโอกาสประมาณเท่าไหร่วะ ซึ่งเอาตรงนะ คือผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะผมนะ ว่าเราต้องใช้กี่ฟอง แต่ว่าเท่าที่ผมจำได้คร่าวๆนะ เราจะต้องใช้เกือบ300ฟอง ใช่ครับ เกือบ300ฟอง คือความจริงคือมันไม่ถึง300ฟองนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ไง ก็เราก็ตีไปเลยว่า300ฟองแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งไข่ Basic Egg 1ฟองเนี่ย ราคา10ล้าน honey ใช่ไหม300ฟองเราต้องการ3 billion honey นะคุณผู้ชม ซึ่ง น่าจะใช้เวลาไม่นานนะผมนะ เพราะว่า มันไม่ได้ ฟาร์มยากอะไรขนาดนั้นนะผมนะ ดังนั้นคลิปหน้าผมคิดว่าผมและผมน่าจะฟาร์มตังมาให้ได้3 billion honey แล้วเราจะมาซื้อไข่ Basic Egg ตรงนี้300ฟอง แล้วเราก็จะทำการมาเปิดไข่ ตรงนี้จนกว่าเราจะได้ Gifted Basic Egg นะครับ เอ้ยผิด Gifted Basic Bee นะคุณผู้ชมนะ ส่วนสิ่งที่ผมอยากจะซื้อเป็นสิ่งต่อไปนะคุณผู้ชมนะ คือผมอยากจะซื้อหน้ากากอันต่อๆไปที่มันเป็นหน้ากาก end game อะคุณผู้ชมนะ คือหน้ากาก end game เนี่ยคือมันมีทั้งหมด3อันใช่ไหม มันจะมี Gummy Mask มี Demon Mask แล้วก็มี Diamond Mask นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งผมซื้อ Gummy Mask มาก่อนเนี่ย เพราะว่าผมคิดว่า หนึ่งเลยคือผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าแบบ มันน่าจะ คือเข้าใจปะคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบอยู่กึ่งกลางอะคุณผู้ชมที่แบบไม่ได้แบบว่าเป็นสีแดงหรือสีฟ้าอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมแบบอยู่กึ่งกลางอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยครับอันนี้มาก่อนสองเลยก็คือผมสามารถคุยกับ Gummy Bear ได้อันนั้นแหละนะครับทำให้ผม craft Gummy Mask มาก่อน แต่สิ่งต่อไปนะที่ผมอยากจะซื้อก็คือตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่เลย Demon Mask 5 billion นะ ซึ่งของที่ต้องใช้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคุณผู้ชมนะ แต่ก็ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นหน้ากากต่อไปที่ผมจะซื้อนะคุณผู้ชม หรือ คือเอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าผมควรจะซื้ออะไรต่อไประหว่าง Demon Mask กับ Diamond Mask แต่ผมคิดว่าผมจะซื้อ Demon Mask ก่อน นะคุณผู้ชมนะ ส่วนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำแนะนำนะผมนั้นก็สามารถมาบอกผมได้ว่าผมนั้นควรซื้ออะไรก่อนระหว่าง Demon กับ Diamond นะคุณผู้ชมนะ คือมันชื่อมันก็อ่านคล้ายๆกันนะผมนะ มันแบบคำลงท้ายต่อด้วย มอนเหมือนกัน แล้วก็ คำ ตัวอักษรขึ้นต้นก็คือตัวดีเหมือนกันนะฮะ โอเค เราพูดกันมามากแล้วครับคุณผู้ชม แต่เรามาทดสอบความสามารถของ Gummy Mask กันเลยดีกว่า ตรงนี้คือ passive ของมันใช่ไหม passive Gummy Mob นะผมนะ โดย passive อันนี้นะผมนะ การที่เราจะใช้ passive นี้ได้ คือเราจะต้องทำการใช้ ไม่ใช่ เราจะต้องทำการหลังจากที่เราเก็บ ability token ของ Gummy Bee ทั้งหมด 10 โทเค็นแล้วเนี่ย หรือว่าเราใช้กับ drop ไป 30 รอบแล้วเนี่ย มันจะเป็นการ มันก็จะทำให้ มันก็จะเป็นการใช้ passive นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งมันนะผมเราจะทำการ cover สวนทั้งสวนเลยนะผมนะ เป็นกู แล้วก็พร้อมที่เราจะเปลี่ยนตัวเราผมให้กลายเป็น Gummy Bear ด้วย เราจะได้ 70 บวก 75% กู 100% instant กู conversion แล้วก็enhancing อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะผมนะ เป็นเวลา 10 วินาที Gummy Bee ของเราเป็นเวลา 10 วินาที โอเค รู้สึกว่าสวน Mountain Top Field ก็น่าจะว่างอยู่ โอเค อาจจะไม่ค่อยว่างนะ เพราะเหลือเวลาแค่ 3 นาที แต่ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะ หรือว่าผมจะไปเปลี่ยนเซิร์ฟดีวะ งั้นเดี๋ยวผมขอทำลายต้นกล้าต้นนี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมนะ มันจะได้แบบว่าเป็นการ ดูความสามารถของ Gummy Mask ได้เต็มที่นะคุณผู้ชม ผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยน field ดีกว่าเรามาที่สวน clover ดีกว่าคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวในสวน Mountain Top เดี๋ยวไอ้มอนโมโนชิปมันจะเกิดแล้วนะครับ เรามาที่สวน clover ดีกว่า ส่วนสวนแคคตัสคือผมไม่อยากไปยุ่งอะไรกับไอ้ werewolf ไงนะคุณผู้ชมนะผมยังไม่อยากฆ่ามัน โอเคครับหลักๆเลยคือเขาบอกว่าเราจะทำการเก็บโทเค็นของ Gummy Bee ทั้งหมด10โทเค็น อ๋อนี่ตรงนี้ไม่มีตัวเลขอยู่นะผมนะ มัน15แล้วก็กลายเป็น21 what เดี๋ยว ตัวเลขมันยังไงวะเนี่ย งงดีนะคุณผู้ชมเอาไปว่าเหมือนประมาณว่าคือถ้าเกิดเรากดใช้ Gumdrop หนึ่งที มันก็จะเป็นการเพิ่มตัวเลขเป็น1แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บโทเค็นของ Gummy Bee มันจะแบบมันจะเพิ่ม ได้ค่อนข้างเยอะ อะไรประมาณนั้นเหรอ ก็ยังไม่ค่อยนี่ ถ้าผมเก็บเสร็จปุ๊บ เพิ่มมา3นะคุณผู้ชม ซึ่งก็โอเค แต่ว่ามันจะมีโทเค็นอีกอันหนึ่งอ่ะ ซึ่งเป็นโทเค็น Gumdrop อ่ะ มันเหมือนกับว่าไอ้โทเค็นอันนั้นมันจะเพิ่มเยอะกว่า3นะคุณผู้ชมนะ นี่มาแล้วมาแล้วฟาบ เก็บสิโอเคเหลืออีก2อันนะคุณผู้ชม ผมกดใช้ Gumdrop ไปเลยแล้วกันอ่ะสุดท้ายมาดูกันดีกว่า โย่ what oh my god โย เดี๋ยวผมไม่ได้เดี๋ยวผมไม่ได้ดู passive ของไอไม่ใช่ผมยังไม่ได้ดูพลังของไอ Gummy Mob เลย โอ้ my god คุณผู้ชม นี่คือพลังของ Gummy Mask นะฮะ ซึ่ง ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ OP เลยนะผมนะ เพราะว่ามันทำการ cover ทั้งสวน ให้กลายเป็นกูนะฮะ โอ้ my god มันก็ดีนะคุณผู้ชม คือเวลาที่เราไปเก็บกูอะไรเงี้ย มันจะได้เก็บง่ายขึ้นนะคุณผู้ชมนะ quest ที่เราจะต้องแบบว่าเก็บกูอะไรเงี้ย มันจะได้เก็บง่ายขึ้นนะผมนะ เดี๋ยวลองอีกรอบนึง เดี๋ยวลองอีกรอบนึง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะดู status ของ Gummy Mob นะคุณผู้ชม หน้ากากอันนี้มันก็ถือว่าเป็น Gummy Mask อันนี้คือมันก็มาแทนนะ Honey Mask ได้เลยนะผมนะ เพราะว่ามันก็ยังมี passive คอย scatter เหมือนกันไงนะคุณผู้ชมนะ มันก็เอามาแทน หน้ากาก Honey Mask ได้นะผมนะ มา เดี๋ยวผมจะใช้ Gumdrop เลยแล้วกัน สุดท้าย ว้าว เดี๋ยวดูพลังมันก่อนนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน Gummy Mob นะผมนะ เพิ่ม speed เพิ่ม jump power 75% กู conversion โอเค ตามนั้นเลยนะผมนะ บวก เดี๋ยว บวก300 เดี๋ยว คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าตะกี้ บวก300 Gummy Bee Attack What มันคืออะไรวะ เดี๋ยวมันบวก300มันจริงเดี๋ยวคุณผู้ชม โอเคครับ Gummy Mask อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก OP มาก คุ้มค่ามากคุณผู้ชม แถมรู้สึกว่า passive มันไม่มี cooldown ด้วยครับผมเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตลอด ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชมนะ คุ้มแล้วครับ สิ่งที่ผมนั้นเสียไปเพื่อซื้ออันนี้ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมรีบจบคลิปเลยแล้วกันนะผมนะ ก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะจบคลิปเนี่ย ผมอยากจะรอเวลาให้มันเป็นตอนคืนก่อนนะผมนะ แล้วเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปดูไอ้ Diamond Mask ตรงนั้นไงคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูด้วยนะผมนะ ก็นั่นแหละคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมี คำแนะนำอะไรว่าผมควรที่จะซื้อ Demon Mask หรือว่า Diamond Mask ก่อนเนี่ย คุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครคอมเมนต์มา ผมก็จะตัดสินใจว่าผมจะซื้อ Demon Mask นะคุณผู้ชมนะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น quest อะไรที่เราจะต้องเก็บกูใช่ไหม เพียงแค่เรามีอันเนี้ย โห สบายแล้วคุณผู้ชมนะ สุดยอดมาก ผมมี Night Bell 2 อันนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะคุณผู้ชม เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะ คือเราแค่รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็อาจจะมาแล้วคุณผู้ชม เอาไปว่า เดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มมาแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยตัด เออ ใช่ เกือบลืมไปเลย นี่ ตรงนี้ ไอ้ pesticide planter นะผมนะ อันนี้มันเป็นอีกต้นหนึ่งนะผมนะที่ผมปลูกเอาไว้ ตอนนี้โต 100% เต็มที่แล้ว เราก็จะทำการมาเก็บเกี่ยวกันนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่สุดยอดมาก มาเก็บเกี่ยวเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งที่2แล้ว ฟาร์ม เย่ นี่ได้ของมาเยอะมากคุณผู้ชม นะ ได้ทั้ง pollen ได้ทั้งนู่นนี่นั่นแถมได้อันนี้ด้วย motivating nectar มา13 ชั่วโมง ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ nectar plot เนี่ยมันสามารถเก็บ nectar ได้สูงสุดเยอะแค่ไหนนะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเราลองไปดูไหม สวัสดี Motivating อ่ะ เคลมเลยแล้วกัน โอ้โห ดูเต็มตัว โอเค รู้สึกว่ามันน่าจะเต็มประมาณ 24 ชั่วโมง ถ้างั้นเดี๋ยวผมรีบเก็บไปก่อนแล้วกัน นี่ โห ก็เกือบเต็ม กระถางอยู่นะ เอ้ย มันไม่ใช่กระถางสิ เกือบเต็มหม้ออยู่นะคุณผู้ชม ก็โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้คือผมก็เก็บเอาไว้เฉยๆนะคุณผู้ชมนะ แบบเก็บเอาไว้แบบเป็นที่ระลึก <laughs> อะไรประมาณนั้น คือก็นะ คือนั่นแหละ ส่วน pollen พวกนี้นะคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่า เราควรที่จะไปขายกับตรงนี้ มันน่าจะได้เงิน มันน่าจะได้ honey เยอะกว่าการที่เราไป convert ที่ Hive นะครับ จริงผมไม่รู้นะ แต่ลองใช้ก่อน ผมมี 20 ล้านใช่ไหม มา convert ละ รู้สึกผมจะได้เท่าไหร่ นี่เห็นไหม ผมมี pollen 20 ล้าน แต่ว่าผมมาขายตรงนี้ผมได้ 30 ล้าน แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้เยอะกว่านะคุณผู้ชมนะ โอเค เป็นตอนคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูไอ้ Diamond Mask นะคุณผู้ชมนะ อะไรนะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ โอเค ค่อยๆกระโดดนะ no กูยังไม่ทันได้กระโดดเลยตะกี้ เออนี่มันแหลกๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย300 200 ปิงเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ในขนาด คือตะกี้ผมก็ว่าผมกดกระโดดแล้วนะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อะ เนี่ย ผมกดกระโดดแล้วนะตะกี้ ผมกดกระโดดแล้ว แต่ทำไมมันไปแค่ตัววะ ขอร้องแค่ diamond mask อันเดียว มึงไม่เห็นต้องทำให้มันยุ่งยากเลย เออ นี่แล้วก็ โอ้ย กระโดดมาได้ ดีเพื่อน โอ้เดี๋ยวเพื่อนแม่งบัง เดี๋ยวก่อน ใครบังกันแน่ เดี๋ยวก่อน เออ ใช่เพื่อนบัง นี่ครับ อันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ 5 diamond egg ก็มีแค่ 5 diamond egg อันนี้แหละที่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอามาจากไหน เพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่ diamond egg แค่ 4 อันไงคุณผู้ชม เนี่ยผมมีแค่ 4 อัน ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปทำ quest ของ Brown Bear เราถึงจะได้ diamond มา เอ้ยไม่ใช่ diamond egg นะ ส่วนวัตถุดิบที่เหลือก็โอเคนะ Blue Extract ถือว่าโอเค oil 150 อัน อันนี้ก็น่าจะพอโอเคอยู่ แต่ 100 glitter อันนี้น่าจะค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นะ Diamond Mask เดี๋ยวแคปเก็บเอาไว้ดีกว่านะครับ เราจะได้ไม่ลืม โอเค ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแคปของ Demon Bag ของ Demon Mask ด้วยนะครับ เวลาที่เราจะมาดูวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะได้ไม่ต้องแบบว่ามานั่งมาดู มานั่งมาตรงนี้อีกนะคุณผู้ชมนะ เราแคปเก็บเอาไว้มันจะได้ง่ายๆหน่อย โอเค แคปไว้ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้เราคงขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็แล้วผมก็ตายนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย ผมไม่พูดอะไรมากแล้ว เดี๋ยวคลิปยาวไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วย